ที่รลาออไม่ออกก็ฉันออไม่ออกว่าไงนะคะพาไปอาบน้ำได้เลยค่ะไปลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็วคือตอนนี้นะคะเราสองคนก็ตื่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ย ขอตัวไปอาบน้ําก่อนนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าสภาพคือไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกันนะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหวังซินมี่ค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอมี่กับทะดงคุณจินอีกแล้วนะคะก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะก็คือวันเดวิธไทยบอยเฟนนะคะทำไมจะต้องเป็นไทยบอยเฟนเพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยมีแฟนเป็นคนจีนนะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็คือหันมาคบกับหนุ่มไทยแบบจริงๆจังๆแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปไหนแล้วก็ทําอะไรบ้างนะคะอ้อคนที่ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใต้โขเจ้าด้วยนะคะติดแม่ด้วยนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยนะไปค่ะคือวันนี้นะคะฟ้าสวยมากดูดิทุกคนวันนี้เราจะไปไหนกันคะไปกินข้าวไปกินข้าวที่ไหนคะที่ร้านร้านไหนอะ ร้ายแม่สีเรือนแหละทุกคนมีใครรู้จักบ้างดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทานข้าวกันที่ร้ายแม่สีเรือนนะคะไปค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะปอเปียะสดปูคือของโปรดของคุณเค้าใช่ไหมอันนี้ต้องกินมานี่ต้องกินนะนี่น่ากินมากอือนั่นแหละทำนี่เสร็จป่ะนปีดคัทพิขซี่ป่าวเปล่าดีแล้วตอนนี้ต้องไม่ขอดด้วยกว่าเฮ้ย ถ้าล่วงลงไปที่กันเกนก็คือลากรอยนะฉันไม่รู้เรื่องด้วยมันเห็นมีคนพามาเลี้ยงข้าวน่ารักจุ๊บหนึ่งที ขาปากไะมครับอะไรนะทำไมเป็นคนช่วยนี่มือนี้ด้วยถูให้ด้วยดิถูมือให้หน่อยเออตอนนี้นะคะเราสองคนก็คือทานข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนต่อคือก็ต้องแล้วแต่คุณเขานะคะว่าจะพาไปที่ไหน ไปไหนอ่ะทีรักไปปล่อยปลาจริงเหรอเนี่ยเป็นคนดีปะคือเป็นคนดีมากจีบสาวนะคะก็พาสาวไปปล่อยปลานะจ๊ะไปค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปปล่อยปลากันนะคะเฮ้ยจริงจังว่ะไม่เลี้ยวเข้าบ้านได้อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดเดี๋ยวเราจะ หาซื้อปลานะคะไปปล่อยกันได้ค่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยปลาอะไรอ่ะพี่หลราปลาอะไรครับผมปลาดุกปลาดุกอะไรครับผมเดี๋ยวเราจะหาซื้อปลาดุกกันนะคะทุกคนอยากเป็นหรอข้างหลังนี้มันแดงจริง เล็กๆมากๆกสุดขอแยกถุงละแปดนะขอแยกถุงละแปดง228บาทแล้วทำไรจ๊ะาอะระวังงานกระเด็นนะครับโอ้ยจะเอาไปปล่อยด้วอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นลื่นมากเย้เย ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อปลามาแ yeah. ล้วนะคือเราซื้อปลามาทั้งหมด16ตัวนะคะทุกคนแล้วก็ปลาไหล6ตัวนะคะเราซื้อปลาอะไรมาที่เราปลาไหลกับปลาดุกปลาดุกเออปลาดุก16ตัวนะคะแล้วก็ปลาไหล6ตัวทาไมต้อง6ใช่ไหมเพราะว่าภาษาจีนนะคะ6ก็คือเลี้ยวนะคะเลี้ยวและคือคําว่าลื่นไหลในภาษาจีนก็คือคาว่าหลิวลี่นะคะหลิวลี่กับคาว่าเลี้ยวเนี่ยมันคล้ายๆกันนะคะหลิวลี่เนี่ยมันแปลว่า ราบลื่นนะคะเออไม่มีอุปสรรคนะคือเราก็จะปล่อยปลาเลขโงนท้ายด้วยหกละกันก็คือไม่ให้ชีวิตมีอุปสรรคนะคะแล้วก็ราบลื่นไปค่ะหนดูป้านหน่อยหนดูป้านหน่อยอันนี้นะคะป้องกันโควิดคือเราจะต้องฉีดทุกอย่างที่เราได้มานะคะเงินด้วยเราจะต้องฉีดทําความสะอาดนะคะกาดยาโตกกาดยาโตกเข้าใจเปล่าอืมไอ้ชั่ว ไปค่ะไปปล่อยปลากันดีกว่า ดีมากเลยนี่นะคะคือกลัวนกมากนะทุกคนเห็นไหมเพื่อนอยู่นู้นไปค่ะไปไปสิโว้ยอาไม่ไปอ่ะ อยู่นู่นนะคะถ้ามาแถวนี้รู้เปล่าไปกว่าวตอนนี้นะคะขอพอรให้ธุรกิจรุ่งเรืองนะคะตอนนี้เศรษฐกิจซบเซาไม่เล่นกับน้องอะ่ะน้องอะ่ะเออเด็กแก่ไม่ได้ด้วยเนี่ยนี่นะคะเราจะปล่อยปาดูกก่อนนะทุกคน นี่นะคะปลาดุกทั้งหมดแปดตัวเด้อในนี้ไปค่ะขอให้น้องไปอยู่ในที่ที่ดีๆเด้อไปอยู่ที่ที่ดีๆเลยไปอ่ะปล่อยอีกเลยปล่อยเลยพี่รำมาปล่อยเร็วพี่รำมาปล่อยเร็วปล่อยไปเลยมาเร็วมาด้วยกันวันนี้เร็วมาจับมือเรานี่จับมือเรา ปล่อยไปแน้อยเลยยังยอยู่นะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มาไหล่ายปลาไหลทั้งหมด6ตัวขอให้การงานลื่นไหลรอบลื่นเ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าบ้านพี่ปินแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันนะคะคือในบ้านนี้นะคะก็จะมีป้าป้ามามานะคะพี่สาวหลานชายนะคะแล้วก็มีอากเอาม่าของพี่ปินอยู่นะคะทุกคนคือวันนี้เราก็จะไปเจอกันนะคะจริงๆพี่ก็เคยเจอมาหลายครั้งแล้วนะคะทุกคนก็คือน่ารักมากไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะจเอ๋จ๊เอ๋จ๊เอ๋สวัสดีครับยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยอีจับมือหน่อยหนังสมัยก่อนแม่งทำดีกว่าหนังสมัยใหม่อ่ะ,อะ อกล่องของเราล่องอกอ่ะชอบป่ะยิ้มนี่คืออะไรคะชั่วจริงจริงกินเป้เี๋ยวเราป้อนอน่าก,กลัวกิน คือเมื่อกี้นะคะนั่งดูหนังอยู่ค่ะแล้วก็คือเอ้าพี่ปินหายเราก็เลยมาหาในครัวนะจ๊ะแล้วเราก็เจอนายอยู่นี่จ้ะ คุณปิ่นก็คือหนีมาทํากับข้าวนะคะทําอะไรคะวันเนี้ยผัดกะเพราผัดกะเพรากะเพราอะไรอ่ะกะเพราเนื้อแล้วเธอก็ไปเก็บกะเพราเอากะเพราไปทำกิจกิจกะเพราเก็บกะเพราที่ไหนนั่นไงเก็บไม่เป็นคุณปิ่นไปสอนเดี๋ยวพี่ยาไปสอนภารกิจนะคะก็คือไปเก็บกะเพราให้คุณปิ่นค่ะตามพี่ยาไปเดี๋ยวพี่ยาจะสอนเก็บกะเพรา เขาไม่ค่อยสวยอาจจะต้นนี้หรือต้นนี้ดีคะอตอน<อ>น้นนี้ก็ได้ค่ะเด็ดยอดมันก็ได้ที่นี่ยอดกระเพราค่ะคุณปีนกินอะไรที่มันง่ายกว่านี้ได้ไหมคะนี่ง่ายสุดแล้วค่ะ <c oughs> น,นี่เอายอดมันอยอดมันค่ะเอาเยอะไหมเอาเยอะก่อนเด็ดเยอะตนนี้พร้อมไหมคะคุณปีนพอแล้ว ี่นะคะกระเพราที่พี่ี่เก็บนะคะและที่อยากเก็บต้องกินให้หมดเข้าใจหรือเปล่าห้อมกินเหลือนะเว้ยมันมันมันได้มายากลำบากมากจะกินทีนี้คือไม่ใช่ง่ายๆนะคะพยุมพยุมนะดีมาก แต่ว่าไม่รู้นะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่าอร่อยเหมือนคนผัดอร่อยเหมือนคนผัดเลยอะ่ะแสดงว่าไม่อร่อย <c oughs> จะไปขี่จักรยานก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคือกว่าจะได้ไปขี่ก็คือเหนื่อยแล้วสู้ๆค่ะคุณปินยางแบนนะคะเข้าปะ ว่<ด>าจะนแข็งขนาดนี้ว่าจะรอดไหม <laughs> ยังไม่ได้ออกไปขี่จัก,กรยาน <laughs> ก็เหนื่อยแล้วยังไม่เป็นอ,อันนี้น่าจะยางดีแล้วนะทุกคนรูเปล่า ตอนเย็อากาศดีไงแต่ว่าตอนกลางวันโคตรร้อนร้อนมากเฮ้ยไปทางนี้ไม่เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวเราจะให้ดูหมู่บ้านนะคะ Do you w a n n beautiful day my beginning will be as bright as the sun come will you come along and it feels so bright it's like luck is raining on me go and follow your heart doesn't matter how far there is so much love to give something's telling me ได้เหรอขี่จักรยานพ่วงควายนะคะหนักมากคือจักรยานสูงมากค่ะทุกคนสูงมากคือขาไม่ถึงอ่ะน้องเหนื่อยเหนื่อยนะคะไปค่ะสู้โซโซ ตอนนี้นะคะเราก็มาซื้อชานมไข่มุกที่หน้าหมู่บ้านนะคะเพราะว่าร้อนแล้วก็อยากกินมากคือขี่ขจักรยานนะคะเบินประมาณหนึ่งแคลแต่ว่ากินชานมไข่มุกก็สามร้อยแคลไปแล้วจ้ะถึงร้านแล้วทุกคนนี่นะคะก็ได้ชาไข่มุกแล้ววันนี้นะคะก็จะไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็คือเหนื่อยมาก,มาก ก็ยังไกงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด u ับ c ไคร้ให้ช่องหอมีด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะอย่าลืมไปติดตาม IG แล้วก็ติ๊กต็อกด้วยนะคะ IG หวังซินนี่นะคะแล้วก็ติ๊กต็อกแอดหวังซินนี่นะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย